ยิ้มหวานดิยิ้มนิดๆเท้าสะเอวอย่างนี้ดิ
เต้นดิเต้นดิโอ้เอาเกโลมาฝาก อยากให้เธอได้กิน
ลำด้วยลำ
ผักวิวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง โอ้เอาเคโลมาฝาก อยากให้เธอแก้มแดง แก้มของเธอจะแดง
วาเต้นแอโรบิก
แดงเหมือนสีแคโรหมุนตัวด้วย ลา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 เก่งมากตบมือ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 เออ
ว้าว้า กระโดดเอาขาขึ้นด้วย
ฮู้ ฮู้
ตบ ว้าอย่างนี้ดิ
มาทำอย่างนี้ดิ มาทำอย่างนี้ดิ
ว้า
ไม่ทำไงวะ Moonwalk ทำไง moonwalk moonwalk ทำไง moonwalk ทำไง
ไม่เป็น
โอ้
เดินหน้าอย่างเดียวถอยหลังต้องเดินถอยหลัง